สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเพ็ญก็มี ข้อห้าม 3 ข้อนะคะ ที่จะมาบอกมาเตือนกันนะคะ ว่าห้ามทำเด็ดขาดนะคะสำหรับมือใหม่ ข้อแรก ข้อที่1นะคะ ห้ามแซงตามรถใหญ่ หมายถึง เวลารถเยอะๆเนาะถนนวิ่งสวนกัน วิ่งสวนเลนกันอย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยเนี่ยเหมือนที่ครูขับอยู่ตอนเนี้ย คือถนนเลนเดียวอะวิ่งสวนกันเนี่ย ห้ามนะคะ ห้ามแซงตามรถใหญ่เด็ดขาด รถจะเยอะจะติดแค่ไหนนะคะ เราต้องเห็นเองนะ เห็นเองว่าว่างนะคะ แล้วเราถึงจะแซงได้ ถ้ายังไม่เห็นกับตานะคะ ว่าข้างหน้าเนี่ยไม่มีรถสวนมาว่าง อย่าแซงเด็ดขาด บางคนบอกว่า เห็นรถใหญ่แซงเนาะจะ6ล้อ10ล้อรถพ่วงอะไรก็ช่างรถใหญ่อะที่ไม่ใช่รถยนต์ธรรมดานะคะ รถใหญ่อะไม่ใช่รถ4ล้ออะค่ะ เห็นเขาแซงไป เราแซงตามมั่ง ครูเคยได้ยินนะคะ ว่า นี่เห็นไหมนี่ครูเวลาครูจอดไหมคะครูจอดถ้าสมมติเนาะเป็นคอสะพานทางแคบเนี่ยครูจะจอดก่อนถึงสะพานจอดก่อนถึงคอสะพานนะ เว้นที่ไว้ให้รถใหญ่เลี้ยวนะคะ มันมีหลายข้อนะ มันมีหลายเรื่องนะคะ ที่เราต้องเรียนรู้อะถ้าเราจะขับรถบนถนนจริงๆอะมันไม่ใช่แค่วิ่งได้นะ อ่ะมาเมื่อกี้นี้ที่ครูพูดค้างไว้ เรื่องแซง รถนะคะ เนี่ยเราขับอยู่ถนน2เลนแบบเนี้ย ห้ามแซงตามเพื่อนเด็ดขาด เพื่อนรถตู้ทึบรถอะไรอย่างเงี้ยแซงไปเราอย่าไปแซงตามเขานะคะ เราต้องดูเองนะว่าหน้าว่าง หมายถึงรถที่วิ่งสวนทางมามันไม่มีนะคะ เราถึงจะแซงถ้าไม่เห็น อย่าแซงเด็ดขาด ขับตามไปก่อนนะคะ เราถ้าเรื่องแซงนี่สำคัญมากเลยนะ อย่าแซงมั่วซั่วนะคะ ครูเคยโดนมาแล้วนะเกือบตายนะคะ ดีที่ครูหลบทัน ข้อ2ห้ามแซงทางโค้ง อันเนี้ยทางโค้งนะคะ ทางโค้งทางเนิน ห้ามแซงเด็ดขาด ไม่ว่ามันจะโล่งจะว่างแค่ไหนก็ช่างนะคะ ห้ามแซงทางโค้งและทางเนิน ถ้าคุณไม่อยากตาย ไม่อยากเกิดอุบัติเหตุนะคะ ห้ามทำนะคะ ข้อที่2นี้ คือทุกข้อไอ้3ข้อนี้คุณเลือกมาแล้วนะว่า เป็นอะไรที่คนชอบทำบ่อยๆอ่ะ ครูเห็นคนทำบ่อยมากเลย แล้วก็มันเป็นอะไรที่อันตรายมาก แล้วครูว่าไม่ควรทำเด็ดขาดเลยอ่ะ3ข้อนี้ สองข้อไปแล้วนะ อีกข้อหนึ่ง อ่ะมาอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือ เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน ขับผ่านทางแยกอะสมมติ4แยก3แยกเงี้ยเราจะตรงไปอะแล้วเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเนี่ยห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามห้ามห้ามแล้วก็ห้ามนะคะ อย่าทำ ห้ามเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน สัญญาณไฟฉุกเฉิน อันนี้ก็แซงมาจอดไม่เป็นนะคะ สัญญาณไฟฉุกเฉินเนี่ยอย่างลักษณะเมื่อกี้เนี่ย คือเขาน่าจะเบรกชะลอสักนิดนึงนะให้ครูไปก่อนนะเพราะทางมันแคบเห็นด้านซ้ายไหมคะมันไม่มีหลายทางเขาต้องให้ครูไปก่อนนะเพราะเลนของเขาไม่ว่างนะคะ พอครูไปปุ๊บแป๊บเดียวแหละนับ1 2 3ครูก็ไปแล้วสวนไปแล้วค่ะแต่เขาไม่รอเขาเลือกที่จะเบี่ยงออกมาเลยแล้วให้ครูหลบเอาอันนี้ไม่มีมารยาทนะคะเขาเรียกไม่มีมารยาท อ่ะ <laughs> กลับมาต่อข้อที่3ไอ้เรื่องขับรถผ่านแยกนะคะ จะเลี้ยวซ้ายเปิดซ้ายค่ะจะเลี้ยวขวาเปิดสัญญาณไฟขวาค่ะ แล้วถ้าเราจะตรงล่ะคะครูก็จอดรอตรงๆค่ะรถคันอื่นจะรู้เองว่าเราจะตรงไปที่สำคัญคืออ้าวไม่เปิดไฟแล้วจะรู้เหรอคะว่ารถเราจะตรงไปรู้ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม หนึ่งลักษณะรถของเราที่จอดอยู่ตรงแยกมันตรง มันไม่ได้หันเอียงทางซ้ายหรือทางขวาครูสอนเวลาครูสอนเลี้ยวครูสอนว่าไงพอถึงทางแยกจะเลี้ยวซ้ายให้หันหน้ารถไปทางซ้ายจอดรอเลี้ยวจะเลี้ยวขวาให้หันหน้ารถไปทางขวาเอียงเนี้ยเอียงเลี้ยวขวาไว้นิดนึงเอียงไปทางขวาไว้นิดนึงก่อนเลี้ยวนะคะนั่นแหละค่ะเขาว่าสังเกตสมมติว่าเอ๊ะอีรถคันหน้าเนี่ยหันหน้ารถไปทางขวาถึงทางแยกหันหน้ารถไปทางขวาแต่มันไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวอ่ะ เห็นไหมเรารู้เลยเรารู้ด้วยตาเลยไม่ต้องไปเปิดสัญญาณไฟถึงอีคันหน้ามันไม่เปิดเราก็รู้นะคะว่าเขาจะเลี้ยวขวาเนาะส่วนรถเราจะตรงไปทางแยกให้จอดรอตรงๆนะคะแล้วก็ดูซ้ายขวาว่างเมื่อไหร่ให้ข้าม ซ้ายขวาว่างเมื่อไหร่ถึงจะข้ามนั่นแหละค่ะคือวิธี ว่างถึงข้ามไม่ใช่เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินแล้วข้ามไป ถ้าสมมตินะเราถึงสี่แยกแล้วเราจะตรงไปแล้วเปิดไฟฉุกเฉินแล้วข้ามไปถ้ามีรถ10 ล้อมาคุณว่าเหลือไหม มันก็ไม่เหลือนะมันช่วยอะไรไม่ได้นะคะสัญญาณไฟจะทำให้คนด้านข้างอ่ะ เลนข้างละเลนข้างอ่ะที่อยู่ไม่รู้ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ช่างที่เขาอยู่ด้านข้างของเราอ่ะเขาจะไม่รู้นะคะว่าเราจะตรงไปแล้วเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเขาจะเห็นแค่ไฟเลี้ยวกระพริบ อยู่ฝั่งที่เขาอยู่อ่ะสมมติรถคันซ้ายก็จะเห็นสัญญาณไฟเลี้ยวเราฝั่งซ้ายกระพริบอยู่รถทางขวาก็จะเห็นไฟเลี้ยวฝั่งขวาเรากระพริบอยู่เขาก็นึกว่าเราจะเลี้ยวเปล่าที่ไหนได้เราจะตรงไป อุบัติเหตุมันจะเกิดตอนนี้นี่แหละค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ3สิ่งห้ามทำ ห้ามทำเด็ดขาด อย่างที่ครูบอกไปอันแรกแซงตามรถคันใหญ่นะคะรถคันใหญ่อ่ะเกิน4 ล้อขึ้นไปอ่ะ6 ล้อ10 ล้อรถพ่วงรถอะไรก็ช่างนะคะหรือรถตู้ทึบด้วยนะ เพราะอะไรคะเวลารถตู้ทึบเนี่ยเวลาเขาแซงเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นคันหน้านะวิ่งสวนมาเขาอาจจะว่าสมมติอ้าวไอ้รถตู้ทึบยังแซงได้เลยครูเราก็แซงตามเขาไงเขาเข้าเราก็เข้า เวลาอีคันหน้าเนี่ยเขาแซงเขาไม่ได้แซงเผื่อเรานะหมายถึงเขาแซงเนี่ยเขาเลือกที่จะแซงเขาเปิดสัญญาณไฟแซงออกไปเขาคิดว่าเขาพ้นนะเขาไม่ได้แซงเผื่อเรานะเขาไม่ได้ดูเผื่อเรา มันอาจจะมีรถมาไงมีรถมาห่างๆในระดับหนึ่งแต่เขาคิดว่าเขาพ้น เขาก็แซงไปแต่เขาไม่ได้แซงเผื่อเราว่าเฮ้ยเผื่อไอ้คันหลังด้วยให้เขาแซงตามทัน เราว่างแล้วเราแซงไปเดี๋ยวไอ้รถคันหลังจะได้แซงตามเราทันไม่ใช่เขาไม่มีใครดูเผื่อใครนะคะเราต้องดูเอง ห้ามแซงตามเพื่อนจำไว้เลย ยกเว้นนะคะรถสี่ล้อเล็กเนี่ยเหมือนกันน่ะเห็นเขาแซงใช่ไหมแล้วเรามองขวาทะลุไปไกลๆเลยแล้วเห็นว่าโอเคขวาว่างยาวเลยอันนี้เราแซงไปพร้อมเพื่อนได้ เพราะเราดูแล้วไงเราเห็นกับตาแล้วว่ามันไม่มีรถสวนทางมา ความหมายคือห้ามแซงตามเพื่อนนะคะข้อที่หนึ่งถ้าไม่เห็นทางไม่เห็นรถที่วิ่งสวนมาว่ามีหรือไม่มีอย่าไปแซงตามใคร สองห้ามแซงทางโค้งทางเนิน ห้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะเราไม่รู้นะคะว่าหลุดโค้งไปแล้วหรือว่าข้ามเนินไปแล้วเนี่ยเนินสะพานก็ใช่นะเนินอะไรก็ช่างที่เป็นเนินนะคะห้ามแซงนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีรถสวนทางมาไหมนะ ข้อที่3ห้ามเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน ในระหว่างที่เราขับผ่านทางแยก หมายถึงเราขับผ่านไปตรงๆ เราขับตรงผ่านทางแยกเอาง่ายๆอะเราขับตรงผ่านทางแยกทางสี่แยกเนี่ย ห้ามเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเด็ดขาดสัญญาณไฟฉุกเฉินเขามีไว้เปิดตอนจะจอดฉุกเฉินนะคะเบรกฉุกเฉินจอดฉุกเฉินเขาถึงจะเปิดกันนะรถเสียรถพังนะคะไม่ใช่เปิดผ่านแยกนะเปิดแบบบางคนก็เข้าใจโบราณมากครูบอกเลยใครเข้าใจว่าไอ้ไฟฉุกเฉินเขาเรียกว่าไฟผ่าหมากไฟขอทาง เปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนความคิดใหม่เชยมากเลยใครคิดแบบนั้น ไฟฉุกเฉิน เขาเรียกไฟฉุกเฉินค่ะไว้จอดฉุกเฉินนะคะไว้ใช้กรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นเราจำเป็นต้องหยุดหรือจอดรถบนทางอันนี้เขาเรียกบนทาง ถ้าอยู่ไหลทางไม่เกี่ยวนะคะเนี่ยอยู่บนทางเนี่ยทางเดินรถน่ะแล้วอยู่ๆเราต้องจอดซึ่งทางเดินรถมันต้องวิ่งถูกไหม เขามีไว้ให้วิ่งแต่บังเอิญเราจะเบรกฉุกเฉินคันหน้าเขาเบรกแล้วเราจะเบรกมั่งอะไรอย่างเงี้ยหรือคันหน้าเขาชนกันเราวิ่งผ่านมาคันหลังอาจจะไม่เห็นก็ได้นะว่าข้างหน้าเขาชนกันมีมอไซค์กิ้งอยู่2คันอย่างเงี้ยมีเราเห็นอยู่คันเดียวทำไงเราไม่ยอมบอกเพื่อนเลยเราก็เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเลยค่ะตั้งแต่เนิ่นๆนะก่อนจอดก่อนเบรกนะคะ เพื่อให้คันอื่นรู้นะคะว่าเราต้องการจอดฉุกเฉินหรือเบรกฉุกเฉิน นะ3ข้อนี้นะคะให้เราระวังนะอันนี้ครูขับรถมานะคะก็คือ ครูไปข้างนอกมานั่นแหละ ครูก็คิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าบังเอิญว่าเมื่อกี้ครูขับมาน่ะตอนที่ครูขับมาน่ะ มันมีรถแซงตามรถ10 ล้อ ครูก็เห็นแล้วแหละว่าเอาทำไมแซงออกไปทำไมเนี่ย10ล้อเนี่ยไอ้10ล้อน่ะมันแซงน่ะใช่กว่าเขาจะแซงเสร็จแล้วก็มันมีรถสวนมาไกลๆไง เราก็ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะทันหรือมันไม่ทันนะคะ10ล้อนะเขาทันของเขาแหละคันเบลอเบลากยังไงก็ต้องเบรกแต่ไอ้รถเราเนี่ยแซงตามเขาไปไม่รู้ว่ามันจะพ้นไหมนะคะทำไมถึงเลือกที่จะแซงครูก็เลยคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมานะคะอยากบอกกับ FC นะคะหรือคนที่ดูคลิปครูอ่ะของครูเพ็ญนะคะทุกๆคนเลยว่า3อย่างเนี้ยที่ครูบอกไปน่ะห้ามห้ามห้ามและห้ามห้ามทำเด็ดขาดนะคะต่อให้ถนนมันว่างแค่ไหนก็ห้ามแซงทางโค้งทางเนิน ต่อให้รถมันติดฝั่งเราเนี่ยสมมติฝั่งเราเนี่ยถนนมันมี2เลนสวนกันใช่ไหมสมมติฝั่งเราเนี่ยรถมันจะติดยาวแค่ไหนก็ช่าง รถมันจะเยอะแค่ไหนก็ช่างถ้าเรามองไม่เห็นรถที่สวนมาห้ามแซงเด็ดขาด เรามองไปปุ๊บเห็นว่าขวาทางขวาในเลนสวนนะว่างเราถึงจะแซงได้นะคะเราต้องมองด้วยตัวเองนะเราอย่าไปอาศัยคนอื่นนะคะไม่ได้นะเราต้อง ตาตัวเองเท่านั้นนะคะ อ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามตอนนี้ช่วงนี้ครูก็ยุ่งยุ่งยุ่งกับเรื่องส่วนตัวไม่ค่อยได้ทำคลิปสอนนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปสอนด้วย เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรนะคะ ครูก็จะทำคลิปมาสอนอีกเรื่อยๆนะคะนี่แหละครูขับรถครูจะชอบนึกนู่นนึกนี่ได้นะคะนึกออกครูก็นั่นแหละ ทำคลิปบอกกัน เอาจริงๆนะ นักเรียนมีใบขับขี่แล้วอ่ะมีใบขับขี่แล้วมาหลายปีแล้วด้วยนะแล้วขับรถเนี่ยพอได้แต่ไม่เป็นอ่ะขับได้แบบงูปลา คือเขาก็ยังบอกครูเลยนะครูไปสอนเขาไงเขาจ้างครูไปสอน ซึ่งเขามีใบขับขี่มานานหลายปีแล้วแล้วเขาก็ขับรถได้อะไปได้แต่ไปแค่ไปได้ไงไปไม่เป็นอ่ะ เขาบอกผ่านสี่แยกเขาต้องเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินด้วยใช่ไหมครู <laughs> คือเขาเคยทำอ่ะเดชะบุญนะไม่เคยชนครูบอกว่าไม่ได้ห้ามทำใครบอกให้เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินทางตรงอ่ะเขาบอกอ้าวเราจะรู้ได้ไงว่ารถเราจะตรงไปนะคุณ แล้วเขาก็บอกว่าพี่เห็น10ล้อทำ <laughs> โอ้ยไม่ใช่ว่าเห็น10ล้อแล้ว10ล้อกับรถยนต์มันเหมือนกันที่ไหนนึกออกไหมในบางอย่างนะคะ10ล้อเขาจะมีแบบ เขาจะมีแบบสัญญาณไฟของเขาอ่ะ สัญญาณบอกเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ยมันใช้สัญญาณไฟไม่เหมือนกันนะคะในบางอย่างนะในบางเรื่อง เขาจะมีการให้สัญญาณไฟอะไรกันอย่างเงี้ยเขาบอกเคยเห็น10ล้อค่ะผ่าน10ล้อที่เขาเปิดแบบนั้นนะคือเขาบอกให้คันหลังเตือนระวังเผื่อเขาจะเบรกฉุกเฉินเผื่อเขาต้องจอดฉุกเฉินเพราะมันเป็นทางแยก เขาจะเปิดสัญญาณไฟเตือนคันหลัง ให้แบบเฮ้ยห่างๆฉันหน่อยนะเฮ้ยเผื่อฉันเบรกนะอะไรประมาณนี้เขาไม่ได้เปิดเพื่อที่จะแบบเพื่อที่จะบอกว่าตัวเองฉันจะตรงไปนะมันคนละความหมายกันอะคือเราเข้าใจผิดไปเองอะเราเห็นเขาทำแล้วเราคิดว่าอ๋อความหมายที่เขาเปิดเพราะว่าเขาจะตรงไปไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ <laughs> เราต้องศึกษาเยอะๆหน่อยนะ YouTube ก็ดูเยอะๆค่ะหรือว่าศึกษาตามเดี๋ยวนี้ TikTok อะไรก็เยอะแยะไป บางทีอ่ะเราเข้าใจผิดนะแล้วคนติดตามครูเยอะใช่ไหม200,000กว่าคนครูก็อยากให้รู้แต่200,000กว่าคนดูไม่ครบหรอก <laughs> ดูไม่ครบ200,000หรอก คือใครติดตามครูเพ็ญอยู่อ่ะใครเป็น FC ของครูเพ็ญดูคลิปครูตลอดเลยครูก็อยากจะบอกเรื่องนี้นะ มันสำคัญนะคะบางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะหลายคนก็ไม่รู้แล้วก็หลายคนก็มองข้ามไปเอาแต่หลักๆเอาแต่แบบ เรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอย่างเงี้ยเรื่องไอ้3เรื่องเนี้ยบางทีมันอยู่ในหัวนะเหมือนเฮ้ยเหมือนก็เคยได้ยินอะแต่เราก็ละเลยนะคะเราก็ผ่านข้ามมันไปมองข้ามมันไปไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะคะครูก็อยากจะย้ำเตือนว่านะอันตรายนะคะเชื่อครูเพ็ญนะครูเพ็ญบอกอะไรให้เชื่อครูนะคะบอกอะไรก็เอาตามนั้นเลยนะ ใครสงสัยอะไรก็ มาคอมเมนต์ถามครูอีกทีละกัน แล้วอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวครูจะทำคลิปสอนให้นะคะ ถ้าว่างแล้วก็เนี่ยเหมือนก็ อีกสักไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวครูคงได้ไปสอนที่ชัยภูมินะคะมีคนติดต่อมาเดี๋ยวรอติดตามคลิปของครูด้วยนะครูจะสอนนักเรียนแถวๆน่าจะเป็นแก้งคอนะคะเห็นว่านะ โทรหาครูเมื่อกี้นี้ ก็น่าจะได้เรียนอีก 2-3 วันนี่แหละพอครูช่วงนี้ครูติดงานอยู่นะคะ เดี๋ยวครูว่างแล้วครูก็จะครูคงนัดก่อนนะการเรียนขับรถนะคะนัดก่อนล่วงหน้านะคะ ต้องนัดก่อนล่วงหน้า ไม่ใช่แบบจะเรียนแล้วค่อยมาบอกครูอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เรียนนะคะเพราะว่าครูก็มีแบบมีคิวมีธุระหลายอย่างหลายเรื่องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ติดตามคลิปของครู